สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ก็ต้อง TikTok นะครับ ช้างเผือกนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อนำคลิปดีๆครับมาลงนะครับ วันนี้นะครับ นำ พระขุนแผนนะครับ พิมพ์ซุ้มเหลิอบครับ กรุบ้านกร่างนะครับสุพรรณบุรีนะครับ1 ใน 300 กว่าพิมพ์นะครับ เป็นพระดีพระดังนะครับ พระนิยมครับ ที่ได้รับนิยมมากนะครับ เพราะว่าพุทธคุณท่านนะครับ สูงนะครับ เป็นสายเมตตามหานิยมนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ตอนนี้นะครับ มีจะหนาประมาณ1 เซนติเมตรนะครับหนาความหนาของพระ ครับ หนามากนะครับจึงหักกรอบไม่ได้นะครับ พุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับ มี ครบ ครับ แล้วด้านการ เรียกว่า พกติดตัวนะครับ บางครั้ง ก็ถูกหวยนะครับ โดยไม่รู้ตัวนะครับ อันนี้พระไม่ผ่านการใช้นะครับ ดูแล้วนะครับพิจารณาดูแล้วนะครับ มาดูเนื้อนะครับของพระนะครับ จะมีเม็ด กรวดเม็ดทรายส่วนผสมของพระเนื้อดินนะครับผสมนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ เล่นหากันประมาณ หลักแสนนะครับ แทบจะสมบูรณ์นะ ยกเว้นหน้าตานะครับ ไม่ผ่านการใช้แล้วครับมีสังกตินะครับ สองเส้นนะครับ ซุ้มเหลือบนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากที่สุดนะครับ อันนี้แขนหักศอกนะครับ แขนหักศอกนะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับ หายากนะครับ สวยๆนะครับ สวยมากนะครับพระองค์นี้ครับ ตัวเองพกนะครับถูกหวยนะครับ หนึ่งใบนะครับ โดยไม่ตั้งใจครับ เทนะครับ หนาจริงๆนะครับองค์นี้ ก็ปีแตกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ แน่นอนนะครับ รอย ไม้ไผ่ปาดนะครับ ให้ไหมมันเรียบนะครับ ด้านข้างนะครับ ให้มี เป็นรอยนะครับ มูเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่ดราม่านะครับ ด้านล่างนะครับ ครับ เนื้อสุดยอดนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ เห็น กรวดเม็ดทรายเม็ดอะไรนะครับ เต็มไปหมดนะครับ น้ำเหี่ยวย่นนะครับ อัน เผา ครับ ดินนะครับ เห็นชัดชัดเจนนะครับ พุทธคุณสูงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และอย่าลืมนะครับ ช่อง TikTok นะครับ ช้างเผือกเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ของช้างเผือกนะครับ น่าจะมีคลิปอะไรดีๆนะครับ มาลงนะครับ สวัสดีครับ